เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายจูเวา บือนาดู ดือโอลิเวรา มาติน ไวสไตน์ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐโปรตุเกสประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ด นาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางสาวอิตเซล การินา เชนชัน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสาม นาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายไซยิด เรซาโนบักตี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิหร่าน สาธารณรัฐอิสลามอิหร่านประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางนัทยิสโนบักตี ภริยาเอกอัครราชทูต ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหก นาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประธานคณะกรรมการบริษัทไอริส สองศูนย์ศูนย์ห้า จำกัด พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากความร่วมมือระหว่างแบรนด์สิริวัณณวรี กับวาโก้ ในการจัดทำโครงการ Princess Collection เพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องเมมโมแกรม ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศ ของมูลนิธิกาญจนบารมี พร้อมกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย Balancing Bra เพื่อพระราชทานแก่ผู้ผ่านการผ่าตัดมะเร็งเต้านมทั่วประเทศ